วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร ทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถ สามสิบ ปีสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใต้ร่มพระบารมีเพื่อปวงประชา จัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับโครงการในพระองค์ สี่ องค์กร และองค์กรภาครัฐและเอกชนอีก ยี่สิบเจ็ด องค์กร ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทย พร้อมเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสาน รักษา ต่อยอด สนองพระราชดำริในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเผยแพร่พระราชกรณียกิจ และโครงการในพระราชดำริต่างๆ ให้เยาวชนและประชาชนชาวไทยได้ศึกษาหาความรู้ ตลอดจนได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ในชีวิตประจำวัน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการโครงการพระราชดำริจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ นิทรรศการเรื่อง เก้าสิบ พรรษาสีสันข้าวไทยใต้ร่มพระบารมี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นิทรรศการเรื่อง อนุรักษ์พันธุ์ปูคืนสู่ป่าทุ่งทะเล หนึ่งในงานด้านการประมง จากกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นิทรรศการเรื่องคนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูลกัน จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นิทรรศการเรื่องพญาแร้งคืนถิ่น จากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นิทรรศการโครงการค่ายเยาวชน รักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร การประกวดพันไม้ เก้า ชนิดได้แก่ บอนสี โป๊ยเซียน ลิ้นมังกร แก้วกาญจนา โกศล ชวนชม พญามังกร หน้าวัวใบ และบอนไซ โดยสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย การประกวดปลากัด และกิจกรรมการประมูลพันไม้ ผู้สนใจสามารถชมนิทรรศการโครงการพระราชดำริ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากโครงการพระราชดำริและเกษตรกรทั่วประเทศได้ ภายในงาน ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้